สวัสดีครับผมผมแซมนะครับผมจาก อาร์ ดี ดี รถหมดสัญญาเช่าในเครืออาคเนย์แคปิตอลนะครับผม คลิปนี้แซมจะมา ดูรถที่แสมขาวกันนะครับว่าณตอนนี้วันนี้วันที่ ยี่สิบ หก กุมภาพันธ์นะครับ รถมีอะไรกันบ้างอัปเดตสต็อกล่าสุดนะครับว่ามีรถอะไรกันบ้างนะครับผมอันนี้แซมเริ่มตั้งแต่ ทางเข้าเลยนะครับที่จะเป็นโดมนะครับตรงนี้เป็นในส่วนของรถที่เตรียมที่จะ ออกจากที่แสมขาวนะครับไปตามเทพารักษ์ไปตามบางนานะครับหรือว่าไปที่ในส่วนของ ปรับสภาพทั้งหมดนะครับผมก็จะเป็นภาพรวมๆนะครับก็เดี๋ยวแซมเจอคันไหนเด็ดๆเดี๋ยวแซมก็จะแจ้งนะครับในคลิปนี้เลยนะครับก็จะมีภาพรวมๆก่อนนะครับ เดี๋ยวแซมจะมีคลิปย่อยอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ เริ่มตั้งแต่นี้เป็นทางเข้าเลยนะครับก็ รถตอนนี้ก็จอดอยู่ราวๆ หนึ่งพันสองร้อย คันที่นี่นะครับผม ซ้ายมือของแซมเลยก็คือจะเป็นในส่วนของพวกตัว สี่ ประตูเกียร์ธรรมดา สองจุดสี่ อี ปี สิบแปด นะครับผม ก็จะอยู่ตรงนี้อันนี้ส่วนหนึ่งนะครับ ด้านขวาก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะ ตามแซมมาเรื่อยๆนะครับก็ประมาณ สิบ นาทีได้นะครับจะให้ไม่ยืดเยื้อจนเกินไป นะครับผม นี่ก็ยังเป็นในส่วนของ สี่ ประตูตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดานะครับปี สองพันสิบแปด สองจุดสี่ อี นะครับราคาตอนนี้ก็อยู่ราวสี่กลางๆนะสี่กลางๆเป็นแบบมีแครี่บอยนะครับผม ด้านนี้ก็เช่นกันครับเป็นสีขาวบ้างนะครับผม มามาเจอคันนี้ละเดี๋ยวแซมหยุดคันนี้ก่อนนะครับคันนี้จะเป็นตัว รีโว่ ยกสูงเกียร์ออโต้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับเป็นขับสองนะ เลขไมล์แสนสี่นะครับราคา สี่แสน แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมคันนี้ รถเพิ่งเข้าครับสีขาว เลยนะครับมีคันเดียวครับเป็นสีขาวนะครับผมนี่ นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะ เดี๋ยวแซมถ่ายภาพนิ่งเอาไว้แล้วเดี๋ยวจะทำเป็นคลิปย่อยอีกครั้งหนึ่งเป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับ หน้า Z Edition นะครับมีคันเดียวครับกทเจ็ดหกแปดหกนะ มีเป็นตัวเตี้ยนะครับผม แล้วก็กลุ่มตัวนี้จะเป็นรถปี สองพันสิบเก้า เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ สองจุดแปด ตัว G นะครับปี สองพันสิบเก้า โฟร์ wheel นะครับผม เกียร์ธรรมดาครับราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับเป็นปี สิบเก้า นะครับผม เป็นแบบมีในส่วนของตัว Carry Boy เป็นแบบลักษณะแบบนี้นะครับนี่ นะ รถเพิ่งเข้านะครับสำหรับล็อตนี้นะครับผม แล้วก็มีตัวนี้ครับปี สองพัน ถ้าจำไม่ผิดปี สองพัน สิบเจ็ด นะครับคันนี้ปี สิบเจ็ด เนี่ย ราคาอยู่ สี่ สี่ต้นต้นสี่กลางๆไม่เกินนะครับปีสิบเจ็ด เป็นตัว สองจุดสี่ ตัว G นะครับผม ลองดูซิ เป็นเกียร์ออโต้ครับ สองจุดสี่ อ่ะ สองจุดสี่ G นะครับผมตัวนี้ สี่แสน กลางๆนะครับผม เดินไปเรื่อยๆนะครับผมทั้งหมดนี่จะเป็นในส่วนของรถปลดระวางรถหมดสัญญาเช่า ทั้งหมดเลยนะครับผม ในส่วนของด้านนี้ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของอ่าสี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดานะครับ ปีสิบแปดนะครับผม เดี๋ยวนะฮะ อืมมา มาเรื่อยๆนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัวขับสองนะครับในส่วนของตัว สองจุดแปด จี ขับสองนะครับผม นี่ก็เป็นรถเข้าใหม่ครับปีสิบเก้าทั้งหมดเลยนะครับนี่ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับเกียร์ออโต้ก็มีนะครับผม เลขไมล์หลักหมื่นนะครับพวกนี้ เป็น สองจุดแปด จี ปีสิบเก้า นะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกลุ่มในส่วนของกลุ่มสีส้มนะ กลุ่มสีส้มอันนี้ก็มีเป็นทั้งแคปทั้งสี่ประตู ราคาแซมบอกเลยว่าถ้าเป็นกลุ่มสีส้มเนี่ยราคาไม่แพง นะครับผมสนใจยังไงก็ลองทักหรือโทรหาแซมก่อนได้เลยนะครับผม นี่นะครับ ปีสิบ แล้วก็อยู่ราวๆปีสิบเจ็ดปีสิบหกปีสิบเจ็ดนะครับผม ราคาน่าจะประมาณ สี่แสนนะครับผม แล้วก็จะมีตัวนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเป็นรถปีสองพันสิบแปด เป็นเกียร์ออโต้ สี่คูณสี่ นะครับเครื่อง สองจุดแปด รถเพิ่งเข้าเลยปีสิบแปด สีขาว เลขไมล์เนี่ยแซมยังไม่มั่นใจว่าเลขไมล์เท่าไหร่นะ ราคาแซมว่าอยู่ราวๆ เจ็ดแสน ได้นะครับปีสิบแปดครับ สี่คูณสี่ สองจุดแปด นะครับผม รถสีส้มตอนนี้ก็มีเยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับจะมีทั้ง แคปเตี้ยนะครับผมเป็นแบบ หลังคาแคลิบอยเสมอเก๋งแบบนี้นะครับ กับในส่วนของ กระดองเต่าก็มีให้ลูกค้าเลือกนะครับผมชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นได้เลย เราขายราคาเท่ากันนะครับไม่ว่ากระบองกระดองทรงแบบไหนกระดองเต่าหรือว่าเป็นตัวแคลิบอยปกตินะครับผม มา นี่ครับแคปเตี้ยนะครับ ด้านขวาแซมก็จะเป็นในส่วนของตัว สี่ประตูตัวเตี้ยมีแคลิบอยอยู่ยังไม่หมดเลยนะครับมีเยอะจริงๆนะครับต่อมาก็ด้านซ้ายก็จะเป็นในส่วนของตัว แคปเตี้ยนะครับ น่าจะปีประมาณปีสิบหกหรือปีสิบเจ็ดนะครับ ราคาไม่แพงครับราคาสาม กลางๆครับถ้าเป็นตัวกลุ่มนี้นะครับผม แล้วก็ตอนนี้จะมีอยู่คันหนึ่งนะครับ เป็นรถสีส้ม เอ่อเป็นสี่คูณสี่นะครับ เป็นเป็นแคปเนี่ย เลขไมล์อยู่ประมาณสอง สองแสนราคาสามแปดห้านะ มีเหลือคันหนึ่ง นะครับผมเป็นแคป สี่คูณสี่นะครับผมมีเหลือคันเดียว นะครับผม มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆนะครับผม ส่วนตัวนี้ก็เป็นรุ่นยอดฮิตครับสี่ประตู สองจุดสี่ อี นะครับผมปีสิบแปดก็ราคาห้าสองเก้านะห้าสองเก้า นี่เดินไปนู่นครับสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ ถัดมาจะเป็นตัวนี้นะครับเป็นในส่วนของตัว หน้า Z Edition ปี สองพันสิบเก้า นะครับผม นี่ สี่แสนต้นๆครับ สี่แสนนิดๆปี สิบเก้า นะเกียร์ธรรมดา สี่ต้นๆนะครับผม แล้วก็จะเป็นตัวนี้นะครับเป็น ปี สองพันสิบแปด สองจุดแปด ตัว G โฟร์ Wheel เกียร์ออโต้นะครับผมคันนี้คันนี้รถสวย นะครับผม คันนี้รับรองว่ารถสวย เลขไมล์คันนี้รู้สึกจะอยู่แสนต้นๆนะครับแสนนิดๆเลย ราคาเดี๋ยวแซมแจ้งอีกทีหนึ่งแซมไม่แน่ใจนะครับผม มาเรื่อยๆใกล้นี้มาถึงกลางทางแล้วนะ รถเยอะจริงๆครับที่นี่นะครับผม ถ้าจะเข้ามาดูรถที่นี่อยู่ที่แสมขาวนะครับอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะ รบกวนเตรียมร่มเตรียมหมวกมาให้พร้อมด้วยนะครับผม แล้วก็มาในส่วนของตัวนี้ครับรถนี้ไม่แพงครับตัว ปี สองพันสิบแปด นะครับรถสีขาวจะเป็นแบบแคลิบอยมีตู้ทึบนะครับผมเป็นตู้ทึบแคลิบอย นะครับผมราคา สามแสน กลางครับในส่วนนี้นะครับ สองจุดสี่ เจ ปี สองพันสิบแปด เกียร์ธรรมดานะ นี่ทั้งนั้นเลยนะครับผม ทั้งแถวเลยนะครับ นี่ นะ เยอะจริงๆนะครับ รถสีฟ้าก็มีนะครับรถสีฟ้านี่เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับผม มีทั้งแบบสี่ประตูตัวเตี้ยกับแคปเตี้ยนะเดี๋ยวแซมพาไปดูหน่อย ราคาไม่แพงครับรถนี้นะครับ เลขไมล์หมื่นต้นๆถึง สองหมื่น นะสำหรับสีฟ้านะครับผมนี่ ปี สิบเก้า นะครับเลขไมล์หมื่น สองหมื่น สามหมื่น นะครับที่แซมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ ถ้าเป็นอ่าเป็นสี่ประตูราคาอยู่ สี่กลางๆนะครับสี่ประมาณสี่หกเก้าไม่เกินนะครับถ้าเป็นแคปเนี่ย ก็จะถูกกว่าด้วยนะครับผมเกียร์ออโต้ทั้งหมดนะครับ ถ้าเป็นสี่ประตูเนี่ยจะเป็นแบบหลังคากระดองเต่าแบบนี้นะเกียร์ออโต้ แต่ถ้าเป็นแคปเนี่ยหลังคาจะเป็นลักษณะอีกอย่างหนึ่งจะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่ นะครับ ถ้าเป็นแบบแคปจะเป็นแบบนี้ ปี สิบเก้า เกียร์ออโต้ทั้งหมดนะครับ เกียร์ออโต้ทั้งหมดเลย ราคาไม่แพงครับกลุ่มนี้นะครับ สีฟ้าฟ้าหรือว่าสีส้มๆเนี่ยราคาไม่แพงนะครับผม อีซูซุเราก็มีนะครับ เป็นแบบบานสไลด์ด้านข้างนะครับ แบบนี้ เราก็มีอยู่นะครับผม หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวแบบแคลิบอย ลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะ มาต่อกันอีกนิดนึงนะครับ ใกล้ครบละ เราก็จะมีตัวนี้นะครับในส่วนของ รีโว่ Smart Cab นะครับ เป็นหลังคา เปิดด้านข้างแบบนี้นะครับ เผื่อมีลูกค้าคนไหนสนใจก็ลองถอบสอบถามแซมเข้ามาได้ดูได้เลยนะครับผม จะเป็นแบบนี้นะครับ เราจะมีคันที่แซมมีแนะนำก็คือจะเป็น เดี๋ยวแซมจะทำคลิปแยกนะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของตัว อีซูซุ ตัว แคป แคลิบอยเสมอเก๋งนะครับ ปี สองพันสิบแปด กลุ่มเนี้ยนะครับ ราคา สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ เกียร์ธรรมดานะ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท เกียร์ธรรมดา ปี สองพันสิบแปด นะครับผม เลขมาอยู่ หนึ่งแสน ต้นๆนะ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับผม ซื้อกับแซมที่นี่นะครับ เป็นราคาเงินสดเนี่ยไม่มีบวกแวตไม่มีเก็บแวตใดๆเพิ่มเติมแล้วนะครับผม เจอตัวเต้อีกตัวหนึ่งนะครับผม เยอะมากๆนะครับที่นี่ ย้ำอีกทีนะครับลานจอดแสมขาวอยู่ที่บางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราเลยนะครับ แถวแถววัดแสมขาวเจริญราษฎร์นะครับผม ก่อนเข้ามาโทรนัดแซมก่อนล่วงหน้าหนึ่งวันนะครับผมแซมจะได้พาเข้ามาดูรถนะครับผม เตรียมร่มเตรียมหมวกให้พร้อมนะครับแว่นกันแดดเสื้อแขนยาวต้องมานะครับผม เพราะว่าที่นี่ร้อนจริงๆครับ นะครับอย่างตอนนี้แซมอยู่เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงเนี่ย กำลังดีเลยครับอากาศ ร้อนนะครับกำลังร้อนพอดีเลย นะครับผม ใกล้สุดทางแล้วครับผม มีหน้าใหม่มาสองคันนะครับตัวหน้าหมูป่า มีสองคันนะครับตัว สองจุดสี่ ตัวนี้น่าจะเป็นตัว Entry นะครับตัวเริ่มต้น นะเป็นแบบ Smart Cab ตัวเตี้ยนะครับปีต้องมีปี ยี่สิบ นะครับถ้าเกิด เพื่อนๆหรือลูกค้าคนไหนหาหน้าใหม่อยู่ยังไงก็ทักแซมมา ส่วนตัวอีกทีนึงนะครับผม แซมแจ้งเบอร์ไปเลยครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับผมเบอร์เดิมเบอร์เดียวรู้เรื่องเหมือนเดิม นะครับผม ใกล้หมดแล้วครับ ในส่วนของด้านท้ายลานจอดเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของอัลติส ตอนนี้แทบหมดแล้วนะครับอัลติสตอนนี้ที่ของแซมแทบหมดแล้ว นะ เดี๋ยวแซมจะทำคลิปอัลติสแยกนะครับผมจะเป็นในส่วนของปี สิบหก ปี สิบเจ็ด ที่ราคา สามแสน กลางๆให้กับคุณลูกค้าได้ดูนะครับ น่าจะเป็นหน้าก่อนตัว Minor Change นะครับจะไม่ใช่หน้าแบบนี้ นะครับผม แล้วก็ตอนนี้ของแซมก็คือจะมีตัวหน้าใหม่ปี สองพัน สิบเก้า นะครับเหลืออยู่ประมาณ สามถึงสี่ คันเลขไมล์ หมื่นสี่ หมื่นห้า หมื่นหก เหลือ สี่ คันนะครับราคา ห้าห้าศูนย์ เดี๋ยวแซมจะ ทำคลิปแยกอีกทีนึงหรือว่าถ่ายให้ลูกค้าดูเนี่ยครับดูอัลติส แทบหมดแล้วตอนนี้นะครับในส่วนของกลุ่มอัลติส นะครับผม นี่นะกลุ่มอัลติส ต่อมาจะเป็นในส่วนของตัวปี สิบเก้า นะครับ ตัวหน้า Z Edition นะครับปี สิบเก้า เป็นแบบ สองจุดแปด โฟร์ wheel เข้ามาอยู่ราวๆ สิบ คันนะครับจะจอดอยู่ท้ายโกดัง สิบ คันปี สิบเก้า สองจุดแปด โฟร์ wheel เกียร์ธรรมดาก็มีเกียร์ออโต้ก็มีนะครับ ทำไมไม่ข้ามหมื่นไม่ข้ามแสนเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดเก้าเก้า นะครับเกียร์ออโต้นะครับนะครับปี สิบเก้า นะ แทบหมดแล้วครับอัลติส ดูนะครับ จาก สามร้อยถึงสี่ร้อย คันโล่งหมดแล้วครับตอนนี้อัลติสนะ แล้วก็จะมีตัวนี้ครับจอดหมกอยู่ สาม คันจอดอยู่ท้ายโกดังนะครับ เป็นตัวรีโว่ตัวหน้าหน้าหล่อแล้วนะครับเป็น สองจุดสี่ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวมิดเป็นแบบ smart cab แบบมี carryboy นะครับมีจอดหมกตรงนี้อยู่ สาม คันนะ ต้องมีปี ยี่สิบ หรือปี ยี่สิบเอ็ด นะครับมีอยู่ สาม คัน นี่นะครับ ราคาต้องเรียนก่อนว่าแซมไม่มั่นใจนะครับไม่กล้าแจ้งออกไปยังไงถ้าสนใจรถกลุ่มแบบนี้ทักหาแซมส่วนตัวอีกครั้งหนึ่งนะเดี๋ยวแซมหาราคาให้นะครับพร้อมกับเลขไมล์ให้นะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแล้วก็มีตัวนี้แซมแนะนำเลย อีซูซุตัว Space Cab นะครับสองอ่าเครื่องพันเก้านะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนนะครับ ราคา สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ เป็นแบบมีแคลิบอยเสมอเก๋งนะครับสำหรับคันนี้ นี่ หนึ่งจุดเก้า สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับคันนี้ นี่เกียร์ธรรมดาตัวเตี้ยนะครับผม โอเคครับผม อ่านี่ครับเดี๋ยวแซมจะทำคลิปที่บอก จะเป็นในส่วนของนี่อย่างเป็นตัวนี้ครับ น่าจะเป็นปี สองพันสิบหก หน้าก่อน Minor Change นะครับ ตัวนี้เลขไมล์อยู่ราวๆแสนกลางๆ ถึงแสนปลายๆนะครับ ราคา สามแสนสามหมื่น บาทนะครับ อย่างตัวเนี้ย สามแสนสามหมื่น บาท คันนี้ก็เช่นกันนะครับ กลุ่มนี้นะครับผม นี่ เดี๋ยวแซมจะทำคลิปแยกนะครับ กลุ่มนี้กลุ่มที่ราคา สามแสน กลางๆ สามแสน ต้นๆเนี่ยครับ จะมีตัวนี้ ตัวนี้นะ เดี๋ยวคุณลูกค้าก็ลองดูอีกทีนึง เดี๋ยวแซมทำคลิปให้นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นภาพรวมๆเนาะ จะไม่ได้ดูภายในนะครับ เนื่องจากว่ารถทุกคันตอนนี้ล็อกหมดเลยนะครับผม นี่นะครับผม ขออนุญาตฝากเบอร์ติดต่ออีกครั้งนะครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับผม ยังไงฝากกดไลค์ฝากกดแชร์สำหรับคลิปนี้ให้แซมหน่อยนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ไปแล้วนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม